สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ลองถามตัวเองดู ชีวิตที่ผ่านมา เราเหนื่อยล้ากับการทำมาหากินมากแค่ไหน แต่ทำไมยังรู้สึกติดขัด เหนื่อยท้อ ไม่สำเร็จตามที่หวัง นั่นอาจเป็นเพราะเราใช้แรงมาก แต่ไม่มีพลังบุญคอยหนุน บุญไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นแรงเสริมที่มองไม่เห็น ที่ช่วยเปิดทางชีวิตให้ราบรื่น เหมือนมีคนคอยถือไฟฉาย ให้เราเดินในทางมืด เมื่อคุณเริ่มทำบุญอย่างจริงใจ ชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนจากภายใน ความทุกข์จะเบาลง ปัญหาจะมีทางออก โอกาสใหม่ๆจะหลั่งไหลเข้ามา หากท่านได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมะดีๆในวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะสร้างสุข เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์สิ่งดีๆอย่างต่อเนื่อง และเพื่อให้ท่านได้พบกับหนทางที่สว่างไสว มีบุญนำพาชีวิตเจริญรุ่งเรืองในทุกย่างก้าวของชีวิต ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเปิดใจฟังสิ่งสำคัญที่สุดสิ่งหนึ่งในชีวิต ที่คนไทยและชาวพุทธเรายึดถือมาช้านาน สิ่งนั้นคือการทำบุญ คำคำนี้เราพูดกันบ่อย แต่เคยตั้งใจฟังหรือไม่ว่า แท้จริงแล้วการทำบุญคืออะไร ความหมายของการทำบุญ ทำบุญคือการกระทำที่ชำระจิตใจของเราให้ผ่องใส คือการให้ ทั้งวัตถุ สิ่งของ เวลา กำลังใจ หรือแม้แต่การให้อภัย เพื่อสร้างพลังงานด้านบวกให้เกิดขึ้นในจิตของเรา และส่งผลไปถึงผู้อื่น บุญแปลว่าเครื่องชำระจิตใจให้สะอาด เมื่อจิตเราสะอาด เราจะรู้สึกเบาสบาย โล่ง โปร่ง เหมือนปล่อยภาระหนักๆออกไป ทำไมคนเราจึงควรทำบุญ เพราะบุญคือเสบียงชีวิตไม่ใช่แค่ในโลกนี้ แต่รวมถึงภพหน้า บุญเป็นพลังงานที่ไม่มีวันสูญหาย เหมือนแสงที่ส่องสว่างในความมืด เมื่อมีบุญ ชีวิตย่อมเจริญก้าวหน้า เหมือนปลูกต้นไม้วันนี้ เพื่อเก็บผลในวันหน้า การทำบุญในหลักพระพุทธศาสนา ตามพระไตรปิฎก ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงตรัสรู้และนำทางสว่างให้แก่หมู่สัตว์ทั้งหลาย ความหมายของการทำบุญในทางพระพุทธศาสนา ในพระไตรปิฎก บุญแปลว่า เครื่องชำระจิตให้สะอาด เป็นพลังงานฝ่ายกุศลที่เกิดจากการกระทำดี ด้วยเจตนาบริสุทธิ์ พระพุทธองค์ตรัสว่า เจตนาเป็นตัวกรรม เจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิ พระพุทธพจน์ องคุตตรนิกาย แปลว่า การกระทำใดๆ ที่จะเป็นบุญต้องมีเจตนาเป็นตัวนำ ไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จ แต่ต้องทำด้วยจิตที่ใสบริสุทธิ์ บุญสิบอย่าง บุญกิริยาวัตถุสิบ ตามพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า การทำบุญมีทั้งหมดสิบวิธีได้แก่ หนึ่ง ทานมัย การให้ทาน ให้สิ่งของ แบ่งปันทรัพย์แก่ผู้อื่น ไม่ตระหนี่ บุญเกิดจากการเสียสละเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น สอง ศีลละไม การรักษาศีล ละเว้นจากการทำชั่ว รักษาศีลห้าหรือศีลแปด ศีลช่วยควบคุมกาย วาจา ให้สะอาดงดงาม สาม ภาวนาใหม่ การเจริญภาวนา สวดมนต์ สมาธิ วิปัสสนา พิจารณาธรรม ฝึกใจให้สงบ ใส และเห็นความจริงของชีวิต สี่ อปาจายนมัย การมีสัมมาคารวะ เคารพผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ย่อมได้รับเมตตาและพรอันประเสริฐ เวยาวัจจมัย คือการช่วยเหลือผู้อื่นในกิจที่ควร เช่นช่วยทำบุญ สร้างวัด งานศพ งานกุศล บุญจากแรงกายแรงใจไม่มีราคาตายตัว หก ปฏิทานมัย การอุทิศส่วนบุญ แผ่เมตตาแก่เจ้ากรรมนายเวร เทวดา ญาติผู้ล่วงลับ ทำให้จิตเป็นผู้ให้ ไม่หวงบุญ เจ็ด ปัตตานุโมทนามัย อนุโมทนากับบุญของผู้อื่น ร่วมยินดีในบุญ แม้ตนไม่ได้ทำโดยตรง ดึงดูดบุญเข้ามาสู่ตนเอง แปด ธรรมสวนมัย รับฟังธรรม สาระธรรมะ อบรมใจ ฟังธรรมคือเติมปัญญาและสติให้ชีวิต เก้า ธรรมเทศนามัย แสดงธรรม บอกต่อ แบ่งปันสิ่งดีให้ผู้อื่น ยิ่งให้ธรรม ยิ่งเจริญ สิบ ทิฏฐุชุกัมมะ ทำความเห็นให้ตรง มีสัมมาทิฏฐิ เข้าใจถูกในเรื่องกรรม บุญ บาป ความเห็นที่ถูกจะนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูก ทำไมพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนเรื่องการทำบุญ เพราะบุญเป็นพลังงานนำทาง เป็นเครื่องชำระจิตให้พ้นจากโลภ โกรธ หลง แม้บุญจะมองไม่เห็นด้วยตา แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย บุญยังเมธัมโมปฏิฐา พระไตรปิฎก พระพุทธองค์ตรัสไว้ในอาทิยสูตรว่า บุคคลที่ให้ทานด้วยใจเลื่อมใส ย่อมได้ผลคือความมั่งคั่งร่ำรวยในชาติหน้า ไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นเหตุและผลอย่างตรงไปตรงมา ผู้ให้ทาน ลดความตระหนี่ ใจเปิดกว้าง ดึงดูดความมั่งคั่ง ผู้ดูแลพ่อแม่ ได้พรจากผู้มีพระคุณ ชีวิตมีแต่เจริญ ผู้รักษาศีล เป็นคนซื่อสัตย์ คนไว้ใจ มีรายได้ มีงาน มีคนสนับสนุน ผู้แผ่เมตตา คนรัก คนเมตตา เกื้อหนุนในยามลำบาก ยิ่งให้ ยิ่งได้ไม่ใช่ความเชื่อ แต่คือความจริง ชีวิตคนเราก็เหมือนบ่อน้ำ ถ้าเราเปิดน้ำออกเป็นระยะ คือให้ทาน ให้บุญ น้ำใหม่ก็จะไหลเข้ามาเติมเสมอ แต่ถ้าเรากักไว้ไม่ให้เลย น้ำจะเริ่มเหม็น นิ่ง และไม่มีวันเพิ่ม คนให้ก่อนมักได้รับก่อน คนที่ทำบุญเสมอ จึงไม่เคยขาดแคลน แม้เงินไม่มาก แต่เหมือนเงินไม่ขาดมือ ใช้เท่าไหร่ก็ยังมีทางให้เข้ามาใหม่ ชีวิตเจริญรุ่งเรือง เพราะบุญเปิดทาง จิตใจสงบ ตัดสินใจแม่นยำ ทำงานได้ดี เจอแต่คนดี สนับสนุน ทำให้ธุรกิจเดินหน้า มีแรงบันดาลใจใหม่ๆ คิดสร้างสรรค์ สร้างรายได้ใจเย็น ไม่ร้อนรน ทำให้ไม่พลาดโอกาสทอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสุตตนิบาตว่า บุญย่อมนำสุขมาให้ บุญนำโชคมาให้ บุญนำทรัพย์มาให้ บุญคือเครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตมนุษย์ แล้วเราควรเริ่มทำบุญอย่างไร เริ่มจากสิ่งเล็กๆ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ ที่อยากให้ผู้ฟังได้ปฏิบัติตาม เพื่อให้ชีวิตของทุกท่านพบบุญกุศลแรงกล้า หนึ่ง การทำบุญในวันคล้ายวันเกิด ว่าเป็นบุญใหญ่ เพราะเป็นวันครบรอบของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ความหมายของการใส่บาตรวันเกิด การใส่บาตรในวันเกิด คือการเริ่มต้นปีใหม่ในชีวิตของตนเองด้วยบุญ เหมือนกับการฝากบัญชีบุญสำหรับปีต่อไป ให้ชีวิตราบรื่นมีแสงสว่าง สอง ให้เงินพ่อแม่ การให้เงินพ่อแม่คือการทำบุญที่สำฤทธิ์ผลเร็วที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดเลี้ยงดูมารดาบิดาเป็นประจำ ผู้นั้นชื่อว่าสั่งสมบุญไว้ไม่ขาดสาย แสดงว่าผู้ที่เลี้ยงดูพ่อแม่ไม่ว่าด้วยคำพูดการกระทำหรือให้ทรัพย์ ย่อมได้รับอานิสงส์ใหญ่เป็นบุญติดตัวไปทุกภพชาติ ผลบุญจากการให้เงินพ่อแม่ ชีวิตเจริญเร็ว ผู้ใดดูแลพ่อแม่มักประสบความสำเร็จไว มีคนคอยช่วยเหลือ พ่อแม่เปรียบเสมือนรากฐานบุญ ยิ่งรากแน่นชีวิตยิ่งสูงขึ้นเร็ว การเงินไม่ขาดมือ เงินที่ให้พ่อแม่จะกลับมาในรูปของโชคลาภ ทรัพย์ไม่คาดฝัน บางคนแม้ให้ไม่มาก แต่เงินกลับเข้ามามากกว่าเดิมหลายเท่า ใช้มาค้าขึ้น กิจการรุ่งเรือง ลูกที่ตอบแทนพ่อแม่ แม้เริ่มต้นจากศูนย์ ก็มักมีคนเกื้อหนุน เพราะบุญจากพ่อแม่เปิดประตูเมตตา มีคนช่วยเหลืออย่างเหลือเชื่อ ปลดหนี้กรรมเก่าเร็วขึ้น การตอบแทนผู้ให้ชีวิตเหมือนล้างหนี้ใหญ่ที่สุดของชีวิต เพราะบุญนี้หนักแน่นเกินคำบรรยาย เทวดารักษา เทพคุ้มครอง เพราะพ่อแม่คือผู้มีพระ
สูงสุด การเคารพบูชาท่านเทวดาในสวรรค์ยังต้องอนุโมทนาและร่วมอวยพร อย่ารอให้พ่อแม่ขอจึงค่อยให้ ให้ก่อนท่านจะขอเรียกว่ากตัญญูแท้ ให้ตอนที่ท่านยังอยู่ คือบุญที่เราทำทัน เพราะหากวันหนึ่งท่านไม่อยู่แล้ว เงินแสนล้านก็เรียกท่านกลับมาไม่ได้ท่าน วิธีให้เงินพ่อแม่ให้ได้บุญแรง ให้ด้วยใจปีติ ไม่บ่น ไม่เสียดาย พูดดี มีถ้อยคำอ่อนโยน แสดงความยินดีที่ได้ตอบแทนบุญคุณ ตั้งจิตอธิษฐานหลังให้ว่า ขอให้บุญนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม มีทรัพย์ไม่ขาดมือ เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ มีคนเมตตาช่วยเหลือตลอดชีวิต ท่านผู้ฟังครับ การทำบุญอีกอย่างหนึ่งคือ ถวายสังฆทานอย่างตั้งใจ อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร สวดมนต์แผ่เมตตาทุกคืน ทำอย่างต่อเนื่อง และอธิษฐานขอบุญช่วยเปิดทางความเจริญ สังฆทานคือการทำบุญถวายสิ่งของแด่พระสงฆ์ โดยไม่เจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง ถือเป็นทานชั้นสูงที่มีอานิสงส์มาก เพราะถวายแก่หมู่สงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ถวายสังฆทานย่อมได้รับอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าการถวายเฉพาะเจาะจง พระไตรปิฎก ขุททกนิกาย ความหมายของสังฆทาน คำว่าสังฆทานมาจากคำว่าสังฆะ เท่ากับหมู่คณะของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ทาน เท่ากับการให้ รวมความคือ การถวายทานแก่หมู่สงฆ์โดยทั่วกัน ไม่เฉพาะเจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง บุญนี้เปรียบเสมือนการหว่านเมล็ดในแปลงดินดี ซึ่งผลย่อมงอกงามเร็วและมั่นคง ผลบุญของการถวายสังฆทานได้บุญแรงและกว้าง เพราะพระสงฆ์เป็นผู้สืบต่อพระธรรม ผู้ถวายย่อมได้บุญที่ขยายไกลและต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด มีทรัพย์ใช้ไม่ขาดมือ การถวายของมีค่าโดยไม่ยึดติด เป็นการเปิดทางทรัพย์สิน ผลที่ได้คือการคล่องตัวทางการเงิน มีคนอุปถัมภ์ ชีวิตราบรื่น อุปสรรคลดน้อยลง ผู้ทำสังฆทานมักมีชีวิตสงบเย็น มีปัญหาก็พบทางออก มีคนช่วยเหลือ เกิดปัญญาเห็นธรรมเร็ว เพราะถวายของแก่ผู้สืบพระธรรม ผลบุญส่งให้เกิดการตื่นรู้ไว เข้าใจธรรมะลึกซึ้งในชาตินี้ หรือชาติหน้า ได้เกิดในที่ดีๆ ภพภูมิสูง ในพระไตรปิฎกกล่าวว่า ผู้ให้ทานแก่สงฆ์ย่อมได้เกิดในเทวโลก หรือเป็นเศรษฐีในมนุษย์โลก สิ่งที่นิยมถวายเป็นสังฆทาน ของใช้ประจำวัน เช่น สบู่ ยาสีฟัน ผ้าไตร อาหารแห้ง อาหารคาวหวาน ยารักษาโรค ยาสามัญ หนังสือธรรมะ หรือของใช้ในวัด สำคัญคือ ต้องใหม่ ไม่เสีย ไม่หมดอายุ เพราะบุญเริ่มจากเจตนาและความเคารพในศาสนา เคล็ดลับถวายสังฆทานให้ได้บุญแรง ถวายด้วยความปีติ ไม่บ่น ไม่ฝืนใจ ตั้งใจถวายแด่หมู่สงฆ์ไม่เจาะจงรูป อธิษฐานจิตหลังถวายว่า ขอบุญจากสังฆทานนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม มีปัญญา ทรัพย์ โชคลาภ และมีโอกาสได้สร้างบุญยิ่งยิ่งขึ้นไป แผ่เมตตาหลังทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ญาติ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้รับบุญร่วม ขอให้บุญนี้หนุนส่งให้ข้าพเจ้าร่ำรวย มีทรัพย์เลี้ยงตนและครอบครัว พ้นทุกข์ พ้นจน มีโชค มีชัย มีชัยชนะในชีวิต สังฆทานเท่ากับบุญใหญ่ที่ส่งผลกว้าง ทำถูกวิธีได้ผลเร็ว หนุนชีวิตให้ดีขึ้น ถวายด้วยใจ เท่ากับได้บุญเกินเท่าตัว สี่ อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร การอุทิศบุญคือการตั้งจิตส่งผลบุญที่เราทำให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ล่วงลับ เทวดา หรือเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งเป็นผู้ที่เราเคยมีเวรกรรมต่อกันในอดีตชาติหรือชาตินี้ ไม่ว่าจะโดยรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเจ้าของกรรม เป็นผู้รับผลแห่งกรรม ดังนั้นการอุทิศบุญจึงเป็นวิธีหนึ่ง ที่ช่วยคลี่คลายกรรม เปลี่ยนศัตรูในอดีต ให้เป็นมิตรในปัจจุบัน เจ้ากรรมนายเวรคือใคร เจ้ากรรมนายเวรคือวิญญาณหรือพลังงานที่มีเวรกรรมติดค้างกับเรา เช่น เคยฆ่า ตบตี เบียดเบียนกันในอดีต เคยยืมเงินแล้วไม่คืน เคยนินทา หลอกลวง ทำให้ผู้อื่นเสียใจ เคยทำแท้ง หรือทำให้สิ่งมีชีวิตตายก่อนเวลา เมื่อมีบุญก็ให้อุทิศให้พวกเขา เพื่อขออโหสิกรรม และคืนดีทางกรรม ผลการอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทำให้ชีวิตคล่องตัวขึ้น การงานการเงิน ความสัมพันธ์ดีขึ้น เหมือนปลดล็อกจากเงาอดีต ปัญหาหนักเบาลง เจ้ากรรมนายเวรบางดวง หยุดตามจองเวรเพราะได้รับบุญ จากที่เคยขวางทางบุญก็เปลี่ยนมาช่วยเปิดทาง สุขภาพดีขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ อาการป่วยบางอย่างที่หาสาเหตุไม่ได้อาจเป็นผลจากกรรมเก่า เมื่ออุทิศบุญ เจ้ากรรมนายเวรให้อภัย สุขภาพค่อยๆดีขึ้น จิตใจเบาสบาย มีความสงบเพราะใจไม่ผูกเวรอีกต่อไป การอุทิศบุญเหมือนการวางภาระกรรมลงจากใจ วิธีอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรให้ได้ผลจริง หลังจากทำบุญใดๆ เช่นใส่บาตร สวดมนต์ ถวายสังฆทาน ให้ตั้งจิตว่า ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทั้งที่อยู่ในภพใดชาติใดก็ตาม หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินท่าน ด้วยกาย วาจา ใจ ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ขอให้ท่านได้รับบุญนี้ และโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอให้ท่านพ้นจากความทุกข์ มีความสุข มีแสงสว่าง มีโอกาสเกิดในภพภูมิที่ดีๆ และขอจงเปลี่ยนจากเจ้ากรรมนายเวรเป็นมิตรแท้ในทางบุญ แผ่เมตตาด้วยจิตสงบ ไม่หวาดกลัว ไม่ต้องรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่อย่าลืมว่า เขารอรับบุญจากเราอยู่เสมอ อานิสงส์ที่เกิดกับตัวเรา ช่วยให้ชีวิตโล่งโปร่งขึ้น เปลี่ยนจากศัตรูเป็นมิตรที่ช่วยสนับสนุนการสร้างบุญ
ใจเราจะเบาไม่อึดอัด บุญไหลเวียนได้เต็มที่ไม่ติดขัด เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา พอเรากลายเป็นผู้ปล่อยวาง ไม่ผูกเวร เป็นจุดเริ่มต้นของทางสว่างในชีวิต การอุทิศบุญเท่ากับการปล่อยวางเวร เจ้ากรรมนายเวรคลายจอง ชีวิตเราก็เบาขึ้น บุญที่ส่งไปเท่ากับแสง ที่ช่วยให้เขาพ้นทุกข์ และเมื่อเขาสว่าง เราก็สว่าง ห้า สวดมนต์แผ่เมตตาทุกคืน การสวดมนต์คือการฝึกจิตให้นิ่ง สงบ อยู่กับเสียงแห่งธรรม การแผ่เมตตาคือการส่งความปรารถนาดีไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อเราทำสองสิ่งนี้ควบคู่กันก่อนนอนทุกคืน จิตเราจะสะอาดเหมือนน้ำที่กรองแล้ว พร้อมจะหลับอย่างเป็นสุข และตื่นขึ้นมาอย่างเบิกบาน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ตั้งมั่นด้วยเมตตา ไม่มีเวร ไม่มีภัย หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข และฝันแต่เรื่องดี พระไตรปิฎก อังคุตระนิกาย ผลดีของการสวดมนต์แผ่เมตตาทุกคืน จิตสงบ หลับสบาย ไม่ฝันร้าย เพราะก่อนนอนเราได้ชำระความคิดฟุ้งซ่านออกไปด้วยบทสวด และส่งใจดีออกไป ทำให้คลื่นจิตบริสุทธิ์ เหมือนล้างจิตก่อนนอน เจ้ากรรมนายเวรคลายความโกรธ การแผ่เมตตาทำให้ดวงวิญญาณที่ยังผูกเวร รู้สึกถึงความปรารถนาดี พวกเขาจะได้รับบุญ และค่อยๆเลิกเบียดเบียนเรา เทวดารักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา จิตที่เปล่งเมตตาเป็นพลังบริสุทธิ์ ที่เทวดารับรู้ได้ ทำให้เกิดความเมตตาและเกื้อหนุนจากภพภูมิที่ดี ชีวิตราบรื่น อุปสรรคลดลง เพราะเราได้สะสมพลังจิตด้านบวกทุกวัน ส่งผลให้สิ่งดีๆเข้ามาแทนความติดขัด มีรัศมีรอบตัว คนอยากเข้าใกล้ ผู้ที่แผ่เมตตาบ่อยๆ จะมีพลังจิตที่ละเอียด จึงมักดึงดูดคนดี งานดี โอกาสดีเข้ามาอย่างไม่รู้ตัว เหมือนแม่เหล็กที่ดูดความโชคดีเข้าหาตัว จิตใจสงบเย็นเหมือนดอกบัวในสระ ย่อมงามจากภายใน วิธีสวดมนต์แผ่เมตตาให้ได้ผลจริง เริ่มด้วยบทสวดที่ศรัทธา เช่น บทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ บทแผ่เมตตา หรือบทสวดที่ท่านสวดแล้วรู้สึกสงบ หลังสวด ให้หลับตา ตั้งจิตเปล่งเมตตาว่า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่อยู่ใกล้ ไกล มีหรือไม่มีตัวตน จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด จงพ้นจากความทุกข์ภัยอันตรายทั้งปวงเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้เจ้ากรรมนายเวร ผู้มีเวรมีกรรมต่อกัน จงขออโหสิกรรม และโปรดพ้นทุกข์ มีแสงสว่างในใจเถิด ปฏิบัติทุกคืนเหมือนการหยอดกระปุกบุญ ยิ่งสวดบ่อย จิตยิ่งละเอียด ลึก ซึ้ง ยิ่งแผ่เมตตาบ่อย กรรมหนักจะเบา กรรมเบาจะหาย บุญกุศลนี้จะสะสมและรอส่งผลในวันที่ชีวิตต้องการที่สุด ทำบุญแล้วได้อะไรจริงหรือ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ คำถามนี้หลายคนอาจเคยสงสัย ทำบุญแล้วเห็นผลหรือเปล่า ทำดีแล้วได้ดีจริงไหม พระพุทธเจ้าทรงตอบชัดเจนไว้ว่า กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้ต่างกัน พระไตรปิฎก มัชฌิมนิกาย และบุญคือกรรมฝ่ายดีที่ส่งผลทั้งในปัจจุบัน ขณะยังมีชีวิต และในอนาคต ขณะละจากโลกนี้ไป ผลของการทำบุญในชาตินี้ทำให้จิตใจเบิกบาน สงบเย็น การทำบุญทำให้จิตใจเราสะอาด เบา โปร่ง รู้สึกปิติทุกครั้งที่คิดถึงสิ่งดีๆที่เราได้ทำ เป็นพลังบวกที่หล่อเลี้ยงชีวิตให้เดินหน้าต่อได้อย่างมั่นใจ ดึงดูดสิ่งดีเข้ามาในชีวิต คนทำบุญเป็นประจำ จะมีพลังจิตที่ละเอียด จึงมักดึงดูดคนดี งานดี โอกาสดีเข้ามาอย่างไม่รู้ตัว เหมือนแม่เหล็กที่ดูดความโชคดีเข้าหาตัว อุปสรรคลดลง สิ่งติดขัดเบาบาง บุญเป็นพลังที่ช่วยคลายกรรมเก่า ปัญหาหนักจะเบา ปัญหาเบาจะหาย เพราะบุญเป็นพลังสมดุลที่เปลี่ยนวิถีกรรม มีความสุขแม้ไม่มีทรัพย์มาก คนที่มีบุญจะมีสุขใจ แม้ไม่ได้รวยล้น และเมื่อบุญพร้อม โอกาสในการร่ำรวยก็มา เพราะใจเปิดกว้าง ไม่คับแคบ ไม่ขวางโชค และเมื่อตายไป บุญพาไปไหน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดทำบุญไว้เป็นนิจ เมื่อละโลกย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ พระไตรปิฎก ขุททกนิกาย อิติวุตกะ ไปเกิดในสวรรค์ หากจิตขณะสุดท้ายระลึกถึงบุญ มีใจผ่องใส ดวงจิตนั้นจะล่องลอยขึ้นสู่สุคติ ไปเกิดในแดนสุข เช่น เทวโลก พรหมโลก ไปเกิดในภพภูมิที่ดี มั่งคั่ง มีความสุข หากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก บุญที่เคยทำไว้ จะส่งให้ได้เกิดในครอบครัวดี ฐานะดี หน้าตาดี ฉลาด สุขภาพแข็งแรง มีคนอุปถัมภ์ รู้ธรรมะง่าย เข้าถึงธรรมเร็ว มีเสบียงกรรมดีระหว่างภพ แม้ร่างกายตายไป แต่ดวงจิตไม่ตาย บุญคือเสบียงเดียวที่พาเราข้ามภพภูมิได้อย่างปลอดภัย ช่วยให้ไม่หลงทาง ไม่ตกต่ำ บุญเป็นเสบียงแห่งปัญญาและความสุข เมื่อถึงยามทุกข์ บุญเท่านั้นที่ช่วยประคองใจให้รอด สรุปก่อนจบ ทำบุญเท่ากับสะสมพลังงานดี ทั้งในภายในและภายนอก ชาตินี้มีความสุข เจริญก้าวหน้า ปัญหาน้อยลง ชาติหน้าไปเกิดในภพภูมิสูง เทวดา พรหม หรือมนุษย์ผู้มีบุญ ขอให้ท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน สั่งสมบุญทุกวัน ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ขอให้บุญนั้นหนุนนำให้พ้นจากความทุกข์ มีแต่ความสำเร็จ มั่งคั่ง สุขใจ และพ้นทุกข์ภพภูมิอันเศร้าหมอง สาธุ สาธุ สาธุ